พี่มาแล้วน้อง
The fighters have touched down, and Grapital City is about to explode.
มาถึงปีนเลยครับตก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 กูนึกว่าเกมไอ้ที่นั่นเลยเกมที่ไม่สับประหลาดทลายเมืองทลายตึกอะ มันชื่อเกมอะไรไม่ใช่ Prototype ที่มันเป็นกอซิลล่าเดินถล่มตึกเขย่าตึกอะที่มันกระเด้าตึกงึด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 อะเห็นปะ อย่า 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 อย่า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  อืม อืมที่นี่ตายแล้วมั้งมึงอะ เพิ่มเลือดหน่อย
Grab the last bit of loot before you're caught outside the ring.
ตายแล้วมั้งไอ้เหี้ยน่ะ ยังคงจมอยู่กับการต่อสู้ <laughs> อืม อืม อืมไปไหนละเฮ้ยมาคุยกันก่อน อืม ไปไหนละเฮ้ย ไปไหนละเฮ้ยคุยกันก่อน โอ้ยที่นี่อะไรของมึงเนี่ย มึงอย่ามาขัดขวางกูดิไปไล่ฆ่านั่น อืมไปไหนละเฮ้ยมานี่ก่อน อืม
There goes the ring. More and more of the island is now off limits.
ไอเด็กเหี้ยนี่แม่งไอ้สัส เออเรื่องของมึงแล้วกันไอ้เหี้ยอะไรค่ะ โอเคโอเค ท่านี้พอ
Beautiful! I never get sick of the sight of those crates falling. Thanks, refs.
อืม ท่าผักไม่เอา ท่านี้เอา ท่านี้เอาเลยแรง อ๋อมึงอยู่นั่นนี่เองไอเด็กเหี้ยมึงอยู่นั่นนี่เอง มึงจำกูได้ไหมเพื่อน ไม่สัตว์แม่งเตะสไปกูสัตว์ มึงจำกูได้ไหมเพื่อนกูเอง
You're still alive. Now be careful. More competitors are squeezing in. You look at that.
โอ้ยมึงก็เป็นนี่
I can't believe it.
หว่ามึงจะหนีกูทำไมวะ
What a display!
อะไรเฮ้ยอะไร อืม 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 อืมสบายใจละ อืม เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย อืมเอาแม่งทีนึงไอ้สัตว์ KO ไหมไอ้เหี้ย
Incredible elimination.
อืม ว้าว เก็บใส่กระเป๋าไอ้สัตว์ เอาไปแดก อืม เก็บใส่กระเป๋า วึบ โอเค <laughs> ลักไก่นี่แหละที่เขาเรียกว่าลัก ไก่น้องลักไก่รู้จักเปล่า
Competitors are on their feet, trying their best to avoid being stuck out of bounds.
เอ อเลือดเต็มแล้วเอาไปสู้ใหม่ เอาไปก่อนอันนี้พี่ขอน้องKO ไปปลาใส่หัว
The field of contestants grows smaller.
KO ไปอีกหนึ่ง
The Maria!
มึงนี่อยู่นานไอ้สัตว์
Hurtling through the air like meteors from beyond.
มึงอยู่นานนะมึงอะมึงกับกู แหละ
There's more crates coming your way.
เตะแม่งก่อนเอาไอ้เทียนเตะมึงกูเตะอีกทีนึงเอาท่าแล้วนะเอา โอ้ยท่าอะไรเนี่ย
It's Gravital City itself. Everyone's going to be talking about that around the protein shake cooler tomorrow.
เตะก่อนหนึ่งที ไป ท่าเหวียงท่าเหวียง มึงยังไม่ตายอีกเหรอ ไอ้ที่นี่มัน ไอ้ที่นี่ก็ไม่ได้ฆ่าใครนะ เฮ้ยไอ้ที่นี่ล้อเข้าหลังไอ้สัตว์ โอ้โหโดนลุมเลยกู
What a sting! The ring is closing in.
แม่แม่งรอดักตบกูไอ้สัตว์
9.
เตะแม่งลงมาก่อน ไอ้เหี้ยนี่มีไก่ เดี๋ยวบ้านก็เลยรักไก่ <laughs> รักไก่กูรักไก่อีกแล้วไอ้เหี้ยนี่รักไก่ไอ้สัตว์ รักไก่ใครมีไก่กูยึด กินก่อนบัฟยังไม่เต็ม ตึกมันมีของถึงกัน ถึงแล้ววะ ถึงโอเคสวยๆ
More crates are on the way. Time to scramble.
มาเด้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยท่าโอ้เย็ดแม่แล้วเลือดกูเพิ่งเต็ม เดี๋ยวกูเอาสุ่มสักคนหนึ่งแล้วกันคุกกี้เสียงทายมา
Here we go.
คุกกี้เสียงทายเอาสักคนหนึ่งก่อนแล้วก็โมงใส่หัวที่นี่ด้วยดาวคู่ไปดิ เอานี่เอาไปอีก มีคนจะตายมีคนจะตาย KO ไปหนึ่ง เอาตายอีกอยู่นอกวงมึงอยู่นอกวงแล้วก็ตายกันเอาเจริญเจริญอ่ะ กูยืนดูความเป็นไปเลย ตรงนี้ นี่ไงเอาไปก่อนหนึ่ง เอาไปก่อนหนึ่ง <laughs> กูรอ เอาดูความเป็นไปครับน้องๆอย่าขึ้นมานะ บอกว่าอีนี่จะขึ้นมาอีก เฮ้ยกูเจอคนผิดแปลกหนึ่งคน อุ้ย เอาไปก่อนหนึ่ง นี่ไงไอ้เหี้ยนี่ไงที่อยู่กับกูมานานเนี่ย
Chase your next one. What an inner...
โดดเตะไปหนึ่งที
Down like a ton of bricks. That one looked like it hurt.
แปลงร่างอะมึงอะ เตะต่อไปก่อนหนึ่งทีKO เหลือใครมาเร็ว กูกับมึง1-1มาเร็ว มันตายหมดแล้วเร็ว มา เร็วเร็ว เร็วไอ้เหี้ย ช้า มาดิ มาดิ มึงเหลือมึงผู้รอดชีวิตเหรอ มาดิมาดิกูกับมึง1-1มา
Ready for some action.
กูเองไอ้สัตว์ ตายไหม เตะหน้าเตะตายไหม มึงตายไหม ตายไหม เฮ้ยเหี้ยแมงซูเพกู อุ้ยเจ็บมันรอดได้ไงวะ ออกไปข้างนอกกันแล้วเรียบร้อยเสร็จกู free kill free win มึงเข้าไม่ทันหรอกเพราะว่ากูดักอยู่ ออกไปมึงออกไป ออกไปมึงออกไป ออกไป กูถีบ มึงจะตบกูไม่ได้มึงจะตบกูไม่ได้ มึงจะตบกูไม่ได้กูดันมึงออกกูดันมึงออกเอาดิ เอามึงเอากูก็เอา
I'm ready for this.
เอาเดี๋ยวมึงเอากูก็เอา เออดีอย่างนั้นแหละไอ้สัตว์
9, 8, 7, 6.
นี่แหละอย่างนั้นแหละไอ้สัตว์ ออกมาข้างนอกกับกู
Hard work, discipline, skill. This contestant truly is one to watch.
เริ่มจับจุดได้แล้วเว้ยเริ่มจับจุดได้แล้ววิธีเล่นโอเค
They really crush the competition.
เริ่มเป็นโอ้เรามีค่าไป7ว่ะ แต่ว่า new record เราเป็นอ๋อ new record โอเค new record ค่า7โหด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 